TIGER สามห้าสอง NC ห้าจุดศูนย์ เครื่องตัดใบเลื่อย high speed อัตโนมัติจากประเทศอิตาลี ชิ้นส่วนสำคัญถูกสร้างมาจากเหล็กหล่อ ใช้งานได้นาน แข็งแรงทนทาน ตัวเครื่องมีระบบป้อนชิ้นงานอัตโนมัติในแต่ละครั้งได้ยาวสูงสุดถึง หกร้อย มิลลิเมตร ทำงานด้วย stepper motor และ ball screw ตัวเครื่องหนัก หกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม มีระบบประตูนิรภัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ หรือ Emergency เหมาะสำหรับงานตัดองศาโดยเฉพาะ สามารถตัดได้ทั้งท่อและเพลาโลหะ มีแคมจับชิ้นงานทั้งด้านบนและด้านข้าง ทำงานด้วยระบบนิวเมติก พร้อมจอแสดงผลและแผงควบคุมแบบทัชสกรีน สามารถปรับความเร็วรอบของใบเลื่อยได้สองระดับ ตั้งแต่ สิบสองถึงสี่สิบ รอบต่อนาที และ สามสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที ตัดองศาได้ตั้งแต่บวก หกสิบ องศาถึงลบ สี่สิบห้า รวมถึงมีระบบแยกเศษโลหะที่ทำให้สะดวกต่อผู้ใช้งานและทำความสะอาด สามารถตั้งค่าจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของใบเลื่อยด้วยจอยสติ๊ก เพื่อประหยัดเวลาและสะดวกต่อผู้ใช้งาน ควบคุมการป้อนชิ้นงานและตัดด้วยระบบ เอ็น ซี ทำให้ตัดชิ้นงานได้อย่างแม่นยำเราไม่ได้เพียงแค่จำหน่ายสินค้าที่มีคุณภาพ แต่ยังคงคำนึงถึงการบริการหลังการขาย ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของคุณ